Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะบอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรสามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะก็คือ www.myhora.com นะคะเข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะแล้วก็วันนี้นะคะต้อนรับกลับมาที่สตูดิโออีกครั้งหลังจากที่เราอัดที่บ้านกันมาหลายสัปดาห์แล้วนะคะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่37ค่ะจะเป็นดวงระหว่างวันที่28จนถึง4กรกฎาคม2564นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับข่าวดีหนึ่งเรื่องเลยก็คือมีดาวดวงนึงนะคะที่เรารอคอยว่าเขาจะย้ายเมื่อไหร่นะคะแล้วก็เขาก็ย้ายแล้วย้ายวันที่2นะคะก็คือดาวพุธค่ะดาวพุธตอนนี้มันไม่ย้ายใช่ไหมหลายคนก็จะเห็นว่าชีวิตของเราในช่วง2เดือนที่ผ่านมามันไม่ค่อยก้าวหน้าเลยคือมันจะมีบางเรื่องที่เราคิดวนเวียนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มันก็ไม่ขยับไปข้างหน้าสักทีถ้าสมมติว่าใครที่ส่งผลในเรื่องความรักก็จะเฮ้ยอยากกลับไปหาแฟนเก่าไหมหรือปัญหาที่มีอยู่กับแฟนตอนเนี้ยคือเราคิดมันแล้วก็แบบเราหาทางออกให้มันไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะช่วงนี้เนี่ยมันก็จะขยับไปกว่าเดิมแล้วสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักส่วนเรื่องอื่นๆก็เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือการงานนะคะแต่คำว่าขยับของพิมพ์เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะขยับไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนนะแต่ว่ามันก็มีทิศทางที่ชัดเจนหรือว่ามันแสดงผลสักทีเช่นถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้แบบชัดๆสักทีไม่ใช่เอ้ยได้หรือไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะส่วนคนที่ได้ประโยชน์จากมันก็จะได้ในแง่มุมที่ชัดขึ้นกว่าเดิมโอเคสำหรับดาวย้ายครั้งนี้ย้ำกันอีกครั้งว่าดาวพุธจะเริ่มย้ายตั้งแต่วันที่2กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะแล้วก็จะอยู่ในราศีมิถุนน่ะจนถึงวันที่19กรกฎาคมนะคะการที่เขาอยู่ในราศีนี้เนี่ยจริงๆเขามีคุณสมบัติพิเศษด้วยคุณสมบัติเนี่ยขอใช้ศัพท์โหราศาสตร์นิดนึงคือมันจะมีคุณสมบัติดีๆหลายคุณสมบัติด้วยกันคำว่าเกษตรเนี่ยเป็นคุณสมบัตินึงที่บอกว่าเฮ้ยเราเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยเราได้เป็นตัวของตัวเองตรงนี้และก็ทำมันอย่างเป็นตัวของตัวเองได้แบบเต็มที่ 100% น่ะนะคะคุณสมบัติของดาวพุธหรือว่าการสื่อสารการเจรจาการคมนาคมหรืออะไรต่างๆเริ่มแสดงออกมาในช่วงนี้ข้อดีของการที่ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งนี้เรามองว่าที่เอกสารอะไรที่ดำเนินไปอ่ะมันจะได้รับความชัดเจนมากยิ่งขึ้นใครที่ทำงานเกี่ยวกับงานเขียนงานเจรจาเอกสารการเซ็นสัญญาจะเจออะไรที่มันใช่สักทีหลังจากที่มันงงๆทึมๆหรือว่ามันมีความไม่ชัดเจนมาตลอดในช่วงก่อนหน้านี้มองว่าไอเดียความคิดจะกระจ่างขึ้นกว่าเดิมแล้วก็อาจจะมีประกาศอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยโดยเฉพาะประกาศที่เกี่ยวกับการไปมาหาสู่เปิดประเทศการคมนาคมอะไรต่างๆแนวนี้มันจะอยู่ในแคตตากรีนี้ทั้งหมดนะคะใครที่ทำงานด้านการสื่อสารก็มองว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ มองเห็นทิศทางในการทำงานเนี่ยชัดมากยิ่งขึ้นนะคะแต่พิมพ์พูดเลยว่ามันจะชัดอยู่ช่วงนี้แหละแต่ว่าพอหลังจาก19กรกฎาคมเป็นต้นไปมันก็ไม่เชิงว่าแย่เท่าที่ควรแต่ว่ามันจะโดนเบียดบังเบียดเบียนจากอย่างอื่นนะคะหรือว่ามันจะมีข้อจำกัดเพิ่มขึ้นมาในช่วงเวลานั้นแทนที่ว่ามันจะโฟลว์คล้ายๆกับช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากทำอะไรนะคะในแง่ของการสื่อสารติดต่อเจรจารีบทำนะคะให้จบระหว่างวันที่2จนถึง19กรกฎาคมในช่วงนี้น่าจะราบรื่นกว่าช่วงอื่นค่ะ ลัคนาราศีสิงห์นะคะในเรื่องของงานจริงๆช่วงก่อนหน้านี้ไปสักประมาณ2สัปดาห์มันยังคงดีอยู่แต่ด้วยความที่ดาวศุกร์ย้ายแล้วมันก็จะทำให้งานมันไม่เหมือนเดิมสักเท่าไหร่มันค่อนข้างอึดอัดหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงโปรเจกต์มีการเปลี่ยนแปลงภายในเกิดขึ้นนะคะช่วงนี้มันไม่ค่อยน่ารักอะทำให้ชาวราศีสิงห์อาจจะไม่มีความสุขนะคะแต่ว่าข้อดีที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็คือดาวพุธมันย้ายแล้วย้ายมาส่งผลกับลัคนาราศีสิงห์โดยตรงเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนกับว่าเฮ้ยราศีสิงห์มีงบประมาณเข้ามาในการทำงานมากยิ่งขึ้นก็คือทำงานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอาจจะมีคนเข้ามา support ในชีวิตหรือว่าด้านการงานแล้วก็การเงินมากยิ่งขึ้นนะคะสมมุติว่าทำอะไรไปในช่วงก่อนหน้านี้แล้วมันมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นมันไม่ออกดอกออกผลในแง่ของงานใน section การสื่อสารการเจรจาการเซ็นสัญญาตอนนี้ก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันส่งผลแล้วนะแล้วมันก็ส่งผลได้ดีด้วยแต่ในแง่ของงานหลักที่ราศีสิงห์เป็นคนรับผิดชอบอ่ะมันยังคงไม่ดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มันดีสำหรับงานรองๆซะมากกว่านะคะใครที่มีความคิดอยากจะสมัครงานใหม่เราอยากให้ร่างเรซูเม่ในช่วงนี้นะคะแล้วลองส่งไปดูนะคะอาจจะยังไม่ได้งานใน 1-2 หรือ3สัปดาห์นี้นะคะแต่ว่าเป็นช่วงที่เหมือนไปคุยเอาไว้ก่อนได้นะคะแต่ว่าตัวงานเริ่มต้นจริงๆอาจจะต้องรอในเดือนถัดไปต่อมาค่ะในเรื่องของการเงินนะคะชาวราศีสิงห์เนี่ยมีดาวพุธเป็นดาวการเงินคือทุกคนมีดาวการเงิน2ดวงแต่ราศีสิงห์ไอ้2ดวงนั้นมันดันเป็นดาวดวงเดียวกันทีนี้ก่อนหน้านี้ดาวพุธมันวินาศสันตโลมากนะคะทำให้การเงินอ่ะทำยังไงมันก็ไม่ขยับไปกว่าเดิมหาเท่าไหร่ก็ติดเพดานแล้วก็โดนเบียดเบียนด้วยอันนู้นอันนี้มาตลอดนะคะหลังจากวันที่2กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะทุกคนโอกาสดีๆมาถึงแล้วเพราะว่าตอนนี้นะคะดาวพุธกลับมาแข็งแรงทำให้การเงินของชาวราศีสิงห์แข็งแรงไปด้วยนะคะใครที่มีคนติดเงินน่ะคือเขาจะคืนในช่วงเนี้ยคือเขาจะมีเงินแล้วก็เอาเงินมาคืนเราได้หรือถ้าสมมติว่าเราทักไปหาเขาเขาก็จะมีจิตสำนึกขึ้นมาคิดได้ว่าเฮ้ยเขาต้องคืนเงินเราแล้วนะในช่วงนี้นะคะก็ลองดูนะคะเป็นช่วงที่หายใจหายคอโล่งขึ้นเกี่ยวกับการเงินทีนี้นะคะถ้าใครมีความคิดอยากจะไปกู้ยืมเงินเนาะหรือทำเอกสารเกี่ยวกับการเงินเพื่อกู้ยืมเงินออกมานะคะหรือแม้กระทั่งทุนการศึกษาเนี่ยช่วงนี้ก็มีความเป็นไปได้โควต้าของดวงดีมันยังอยู่ในช่วงนี้นะคะก็รีบหน่อยต่อมาค่ะในเรื่องของความรักคนโสดเราอยากให้โสดไปก่อนนะคะถ้ามีคนคุยมันจะเป็นการคุยแบบลับๆมากกว่าแล้วก็มันเหมือนว่าโอกาสที่จะพัฒนาไปมากกว่านี้มันอาจจะไม่มีนะคะต้องไปเช็คนิดนึงว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือว่าเขาคุยหลายคนหรือว่ามันอะไรสักอย่างเนี่ยที่ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ก้าวไปข้างหน้านะคะส่วนคนมีแฟนแล้วก็ยังไม่ขยับไปข้างหน้าเช่นเดียวคนมีความรักส่วนใครที่ละหองละแหงกันอยู่เนี่ยช่วงนี้ยังคงต้องระมัดระวังมากๆนะคะ แล้วอีกทั้งเนี่ยชาวราศีสิงห์จะมีคนมา support ให้กำลังใจแล้วก็ปรึกษาปัญหาพูดคุยได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นไปในเชิงโรแมนติกนะแต่ระวังว่ามันจะเอ็นเอียงด้วยความที่ว่าเราไปเจอคนที่พูดคุยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะคะชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังจิตใจตัวเองค่ะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ